오빤 강남스타일. 강남스타일.
สวัสดีค่ะคุณสรายุค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีคำถามหนึ่งคำถามนะคะค่ะสำหรับหลักธรรม ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ
ก็เป็นการทบทวนที่มานะครับของเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ ครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณกัญญารัตน์คะขอถามคำถามหนึ่งนะคะ สำหรับปฏิจจสมุปบาทนะคะคุณคิดว่ามันมีอยู่ในชีวิต ประจำวันเราสามารถเอาไปใช้ได้ยังไงคะ
มีแน่นอนค่ะ ตัณหาที่ทำให้เกิดกิเลสทั้งหลายนะคะ อยากได้นู่น อยากได้นี่ อยากได้นั่น iPhone iPad แท็บเล็ต Galaxy เยอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ พรณภาค่ะค่ะเราขอถามหนึ่งคำถามนะคะค่ะ สำหรับ หลักธรรมปฏิจจสมุปบาทคุณเคยได้ยินหรือเปล่าคะ
ไม่เคยเลยค่ะ ได้ยินหัวข้อก็งง
อ๋อค่ะ หรือว่าคุณโดดตอนที่ดิฉันนำเสนอคะ
ก็ใช่นะคะก็โดดอะค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าคุณจะเคยได้ยินหรือเปล่าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพรณภามากนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับคุณสุภชัยนะคะเคยได้ยินหลักธรรมปฏิสมุปบาทหรือเปล่าคะ
เคยสิคะก็เพราะว่าดิฉันเป็นคนตั้งใจเรียนนะคะฉลาดด้วยแล้วก็สวยด้วยอ่ะ
ค่ะ แล้วคุณ เข้าใจหลักธรรมนี้ว่ายังไงเหรอคะ
ก็คือเป็นหลักธรรมของบอกเกิดสิ่งต่างๆนะคะเพราะว่าบนโลกใบนี้นะคะทุกอย่างล้วนจะมีสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นค่ะเห็นไหมนะคะหนูสวยจริงเป๊ะจริงค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ สายทิพย์คะขอถามคำถามหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับ หลังจากที่ได้ดูรายการช้างน้อยพาเพลินไปเนี่ยคุณสายทิพย์ได้อะไรจากรายการนี้มั่งคะ
ก็ได้รู้จักหัวข้อหลักธรรมอะไรนะคะ
ปฏิจจสมุปบาทค่ะ
อ๋อค่ะนี่แหละค่ะ ก็รู้จักนิดหน่อย ก็ถ้าเกิดครูนาราออกข้อสอบข้อนี้ก็พอจะทำได้ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือรายการ VR ช้างน้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมา หา100 คนที่ดูดีย้ำ100 คนที่ดูดีนะคะ สัมภาษณ์เกี่ยวกับ รายการช้างน้อยพาเพลินค่ะมากันเลยค่ะ
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈.
รายการ ช้างน้อยพาเพลินนะคะ ช้างน้อยพาเพลินนะคะคุณมีสามเราให้3 พยางค์ค่ะคุณจะพูดว่าอะไรบ้างคะ
น่ารักค่ะ
ค่ะเราไปหา100 คนที่ดูดีต่อไปนะคะ ค่ะวันนี้รายการ VR ช้างน้อยนะคะเราจะมาขอสามพยางค์ค่ะเราให้คุณสามพยางค์นะคะ สำหรับรายการช้างน้อยพาเพลินค่ะ
โอ้แม่เจ้า
ค่ะอุเมเจ้านะคะค่ะต่อไปค่ะ ได้สามพยางค์ค่ะ เอาเร็วค่ะเร็ว
มันใหญ่มากค่ะมันใหญ่มากค่ะ
มันใหญ่มากนะคะค่ะต่อไปค่ะ วันนี้นะคะ เรารายการช่าง VR ช้างน้อยนะคะเราคัด100 คนที่ดูดีนะคะ มาถาม เกี่ยวกับ ให้ ความคิดเห็นเกี่ยวกับช้างน้อยพาเพลินนะคะเราให้คุณ3 พยางค์ค่ะ3 พยางค์ไม่รู้ไม่ใช่นะคะ ไม่รู้2 พยางค์นะคะ3 พยางค์ค่ะ
มันก็เหมือ
ก็ไม่รู้ ค่ะสำหรับวันนี้รายการ VR ช้างน้อยนะคะเราขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ